สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการเข้าไป ชมในช่องตามใจฉันนะครับแล้วก็เข้าไปดูใน playlist เก็บเหรียญดิจิตอลนะครับซึ่งเราได้ร่วม คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้พามาดู เว็บขุด TRX นะครับ TRX tron เป็นการขุดบนคลาวด์นะครับขุดบนคลาวด์พอสมัครมาปั๊บ เขาก็จะให้ตรงนี้เลย รู้สึกว่าจะให้ประมาณ 30,000 TRX นะครับ 30,000 หรือ 36,000 เนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ เสร็จแล้ว ที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้มาให้มันเป็นยอดลงทุนเบื้องต้นเพื่อให้เราเอาไป ไปอะไรล่ะ เอาไป เงินไปฝากกินดอกเบี้ย เป็นประมาณนั้นนะครับฝากกินดอกเบี้ย ซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยจะได้ประมาณ อันนี้ นะฮะเนี่ยครับ นี่ฮะพอเราเข้ามาปั๊บเนี่ยเราจะอยู่ที่ VIP 1ตอนนี้นะครับ ก็จะได้ที่เขาให้เรา 30,000 กว่า 36,000 แล้วก็เป็นเราก็เอามาเป็นตัวฝากตรงนี้ นะฮะ ฝากตรงนี้ไปเลยฝากตรงนี้แล้วก็จะได้ มีรายได้ วันละ 5% วันละ 5% นะครับ เนี่ยวันละ 5% แล้วก็ เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิม กลับมาถอยหลังกลับตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดู เขาจะมีตอนนี้เราอยู่ที่ home นะครับที่หน้า home นะครับ ที่หน้า home ในแต่ละวันเราก็จะต้องเข้าไปรับตรงนี้เลย นี่นะฮะ พอเราเข้ามาปั๊บเราต้องไปรับตรงนี้ในการซื้อขายเนี่ยครับนี่เนี่ย เงินที่เขาให้เรา 36,000เป็นทุนเนี่ยเราก็จะเอาไปฝากเราไม่ต้องทำอะไรเลยเขาก็เหมือนเป็นฝากให้อัตโนมัตินะครับเอาเงินเข้าบัญชีให้เราฟรีๆประมาณ 36,000 TRX ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ครับ 30,000 ถึง 36,000 อะไรนี่เนี่ยประมาณนี้แหละ แล้วก็ฝากให้เราโดยอัตโนมัติเราก็จะได้รับ เป็นดอกเบี้ยแต่ละวันเนี่ย สูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ยของแอดนี่หลายวันแล้วนะครับวันแรกเลยก็จะได้ ดอกเบี้ยมาแค่นี้นะวันที่2ก็จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยเพราะว่า ไอ้ดอกเบี้ยที่เราได้มาก็จะทบต้นนะครับทบกลายเป็นต้นนั้นในวันที่2ต้นก็สูงขึ้นดอกเบี้ยสูงขึ้นนะฮะ ดอกเบี้ยสูงขึ้นก็ทบกลายเป็นเงินต้นของวันที่3นะก็จะได้ดอกเบี้ยสูงขึ้น เสร็จแล้วก็ทบกลายเป็นเงินต้นของวันที่4ทบไปเรื่อยๆนะครับทบไปเรื่อยทบไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย นะ จนกระทั่งทบมาถึงตอนนี้ทบมาถึงตอนนี้แล้ว น่าจะสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ก็จะได้ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดรับตรงนี้นะครับ กดรับตรงนี้อันนี้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะฮะแค่ช่วงนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับเข้ามาก็จะได้รับตรงนี้เลยรับทุกวัน รับเลยครับปึ๊ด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  เอาละ ปั๊บเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็แตะยืนยัน นะตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีเทานะฮะเป็นสีเทาหมดแล้วนะครับกลายเป็นสีเทา ก็พอรับตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ เนี่ยฮะเนี่ยเราจะได้วันละ 5% ก็ กลับ จากไปอยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะไปดูบ้านแล้วไปดูอะไรอีก นะครับ อันกลางนี่เมื่อกี้เราก็เช็คแล้วใช่ไหมอันกลางนี่เมื่อกี้เราเข้าไปแล้ว อันนี้คือเข้าไปดูการลงทุน ถ้าเราลงทุนเนี่ย ถ้าเราจะลงทุนกับเขาเนี่ยฮะเราฝากเงินให้เขาเนี่ย ตั้งแต่0 TRX ถึง 29,999,999 เนี่ยนะครับ เราก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้นอีก 5% รายได้เพิ่มขึ้นอีก 5% แล้วเราจะถอนได้ทุกวันวันละ 8% นะครับ 8% ตรงนี้นะเขาเข้าใจล่อเรานะ ส่วนเราจะ หลวมตัวหรือไม่ก็แล้วแต่เรานะครับ ใครจะคิดลงทุนก็คิดให้ดีนะครับ เหรียญ TRX มันไม่แพงนะเหรียญละ2 บาทจะลงทุนก็5 TRX ก็ได้ถ้าพูดถึงจะลองนะฮะถ้าจะลองกันนะครับ มีสัก5 TRX ก็ โอนมาเข้าเงินฝากเนี่ยเราก็ทดลองดูถ้าจะลงทุนนะ10 บาทน้อยๆอย่าไปเล็กอย่าไปลงมากถ้าจะลองนะครับอันนี้คือถ้าจะลองจะทดลองอย่าไปยองเยอะ นะฮะแล้วก็ ถ้าใครไม่มั่นใจมีเงิน TRX น้อยๆ ก็ไม่ต้องเอาเงินสดเข้าไปซื้อ TRX แล้วครับ ไว้หาของฟรีดีกว่าผ่านไปเลยไอ้เว็บลงทุนนะผ่านไปเลยครับมันเสี่ยง อ่ะทีนี้ไปดูเงินฝากดูทีละเมนูเลยนะครับ ดูทีละเมนูเลยเอาเงินฝากก่อนเลยแตะเข้าไปปั๊บ เนี่ยถ้าจะฝากเงินเข้ามาก็ แตะตรงนี้เลยนะครับคัดลอกที่อยู่ตรงนี้แล้วก็เอาไปวางใน ไปสร้างลิงก์สำหรับการถอน ใน FaucetPay เอาไปดู FaucetPay ก็ได้ครับ เห็นนะครับไปดู FaucetPay เลยว่า ถ้าเราได้แล้วเนี่ย เราจะเอาไปทำลิงก์ตรงไหนพอเราก๊อปมาเสร็จปั๊บ นะฮะ ก็มาเข้าที่ FaucetPay แล้วก็ เข้า FaucetPay ครั้งแรกมันก็จะให้ลงคะแนนให้เนี่ยครับต้องไปตรงนี้นะครับ ไปเอา กระเป๋าที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวลองก๊อปให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่นะแตะปั๊บ ก๊อปเรียบร้อยตรงนี้นะครับบอกแล้วก๊อปเรียบร้อยก๊อปเรียบร้อยก็ไปที่ FaucetPay นะครับนี่แล้วก็ไปแตะตรงที่อยู่เชื่อมโยง แตะปั๊บ นี่นะฮะ แตะปั๊บก็วางนี่เลยนะครับวางปั๊บลงไปนี่นะฮะวางลงไปเสร็จปั๊บก็พิมพ์ชื่อเลย พิมพ์ชื่อลงไปให้เรารู้ว่าอันเนี้ยเรามันไอเนี่ยไอที่อยู่อันเนี้ยมันจะถอนไปเข้ากระเป๋าใครก็ เราก็ใส่เลยของใครแล้วเมื่อกี้เนี้ยของ TRX tron ใช่ไหมเราก็ใส่ไปเลย TRX tron เนี่ยฮะเพื่อให้รู้ว่าเนี่ยถ้าเราถอนตรงนี้มันจะไปเข้าที่ TRX tron แล้วก็ตรงนี้ เหรียญนี่ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับต้องเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนตรงนี้ปั๊บให้เป็น เนี่ย TRX ตรงนี้ นะแตะตรงวงกลมด้านขวามือนี่ ให้เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะ ก็รูปแบบก็จะเป็นอย่างนี้ พอเป็นอย่างนี้เสร็จปั๊บเราก็ แตะที่ลิงก์ตรงนี้เลยครับแตะลิงก์ปั๊บนะฮะ จะลองไหมลองก็ได้นะครับแตะได้ไหม เอ๊ะแต่ว่าของแอดนี่ทำไปแล้วลองดูลองดูนะครับแตะที่ลิงก์เลยปั๊บ ปึ๊บ ขึ้นไหมเอ่ยเนี่ยดูตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาบอกเลยว่าที่อยู่ที่คุณป้อนถูกเชื่อมโยงแล้วเพราะว่าแอดเนี่ยเอา TRX จากกระเป๋า FaucetPay ของอีกเครื่องหนึ่ง นะของคนละเครื่องนะครับ เพราะแอดมีกระเป๋า FaucetPay อยู่ 5-6 กระเป๋าไปเอากระเป๋าของอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยเอามาใส่เพราะฉะนั้นมันจะซ้ำไม่ได้ มันจะไม่มีการซ้ำกันเด็ดขาด นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆคุณผู้ชมถ้าไม่เคยทำเลยเนี่ยมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ นะครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้อยู่ในบริเวณเนี้ยนะฮะขึ้นตรงนี้ก็ต่อท้ายไปอันนี้เป็น1เป็น2เป็น3อีกอันที่เราทำใหม่ก็จะเป็น4ต่อท้ายไปอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็พอเสร็จแล้วเราก็ทำการถอน เนี่ยพอเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ไปทำการ เนี่ยพอเราเชื่อมโยงที่อยู่เสร็จเราก็ไปทำการถอน นะแต่ที่ถอนพอถอนเข้าไปปั๊บเราก็ไปเลือกเลยถอน TRX เรามี TRX อยู่เท่าไหร่ TRX อยู่ไหนอยู่ไหน นี่ไง tron เนี่ยฮะ นะแต่ตรง tron เลยปั๊บมันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะ tron แล้ว ของคุณผู้ชมกับเพื่อนๆมีกี่ tron มันก็จะขึ้นให้นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ ที่อยู่ตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เราทำเมื่อกี้เนี้ย เป็นที่อยู่ที่เราทำลิงก์เมื่อกี้นี้มันจะขึ้นโดยอัตโนมัติตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะขึ้นอัตโนมัติเสร็จแล้วเราก็ใส่จำนวนที่จะถอนไปตรงนี้ เนี่ยจำนวนที่จะถอนใส่ตรงนี้ ขั้นต่ำเขาบอกไว้ต้อง15นะฮะ15นี่เลยนะครับ ขั้นต่ำ15 TRX นี่ อย่าลืมว่า15 TRX นะฮะ เราถอนเข้าไปลงทุนใน TRX ตอนเนี่ยนะ มันจะเหลือเข้าไปลงทุนแค่13เพราะว่ามันถูกหัก ค่าธรรมเนียมไป2ตอนนี่ฮะนี่เขาจะบอกเลย มันจะไปแค่13เท่านั้น เห็นไหมครับ ก็อันนี้คือยังส่ง การถอนเงินปกติอันนี้ใช้เวลา4ชั่วโมง นะ4ชั่วโมงค่าธรรมเนียม2เหมือนกันนะครับได้13เหมือนกัน เราไปดูประเภท5นาที อันนี้ถอนเร็ว5นาทีเนี่ย5นาทีถ้าเอาลองดูแล้วใช้ tron นะครับถอน tron ปั๊บนี่นะฮะที่อยู่เรียบร้อยจำนวนเงินต้องใส่15เท่ากันเหมือนกัน นะครับ เห็นไหมครับ ถอน 5 นาทีก็ต้องถอนที่ 15 ค่าธรรมเนียม 2 เหมือนกัน แล้วก็ เงินที่เราจะไปลงทุนกับเว็บ TRX ก็จะได้ไปแค่ 13 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปรอเสียเวลาตั้ง 4 ชั่วโมงแล้วครับ เอานี่เลย 5 นาทีนี่เลย ถอน 5 นาที เสร็จรายใส่รายการอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ แตะที่ ถอนสถานที่แตะปั๊บมันก็ไปนะครับ นี่ เนี่ยแล้วก็ รหัสการถอนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้นี่นะครับ เนี่ยมันจะเรียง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 ลงไปตรงนี้นะส่วนเราจะดูวันที่ดูว่าเหรียญอะไรก็อยู่ตรงนี้นะ เหรียญอะไรเท่าไหร่ถอนวันที่เท่าไหร่อยู่ตรงนี้ข้างหลังนี้ถ่ายจอไปดูนะครับด้านขวา ตอนที่เราทำใหม่ๆมันจะยังบอกว่ากำลังรอดำเนินการเนี่ยฮะแต่พอดำเนินการเสร็จเรียบร้อยมันก็บอกว่าเสร็จสมบูรณ์เมื่อวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย นะฮะ เนี่ย ก็จะไปอย่างนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ วิธีการที่จะถ้าใครอยากจะทดลองลงทุน แต่ก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำคนที่ไม่พร้อมเสี่ยงก็อย่าเลยนะครับ อ่ะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ เรื่องของการถอน ว่ามันทำอย่างนี้ นะถอนเข้ามาเสร็จปั๊บก็จะกลายเป็นเงินลงทุนเนี่ยเห็นไหมครับ จะกลายเป็นเงินลงทุนตรงนี้นี่นี่นี่เขาก็จะบอกตรงเนี้ย นี่ฮะ เนี่ยลงทุนเลย ห้ามเอาอย่างอื่นใส่มาใส่ TRX ได้อย่างเดียวนะครับ แต่แล้วก็ขั้นต่ำ5 TRX นะฮะ ถ้าน้อยกว่า 5 TRX นี่จะ ฟรีเลยนะครับ เสียไปฟรีๆเลย เพราะฉะนั้นต้องให้มากกว่า 5 TRX นะฮะต้องให้มากกว่า แล้วก็อย่าลืมว่าบวกค่าธรรมเนียมไปด้วย ถ้าเราจะลงทุนฝากเข้ามาที่นี่ 5 TRX เราจะต้องถอนประมาณ 6 TRX เพื่อค่าธรรมเนียมของแต่ละเว็บด้วยนะไอ้แต่ละกระเป๋าด้วยนะครับอ่ะโอเคเล่าให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้ นะในเรื่องของการถอนการฝากนะครับ ต่อไปก็ ทีม ทีมนี่คือหมายความว่าเราไปชวนเพื่อนนะครับเนี่ยเราไปชวนเพื่อนก็จะมีรายชื่อเพื่อนขึ้น แล้วก็แอปนี่ก็ไม่มีอะไร ออกจากระบบ แบ่งปันนี่ก็คือไปเอารหัสแชร์เพื่อนนะครับ รหัสเชิญเพื่อน รหัสเชิญเพื่อนก็แตะตรงนี้เลยครับ คัดลอกลิงก์นี้เลย นี่ครับ คัดลอกลิงก์นี้เลย แล้วก็ส่งไลน์ไปให้เพื่อน ส่งอีเมลไปให้เพื่อนก็ได้นะครับ หรือจะส่งเป็น message ไปก็ได้ ส่งไปให้เพื่อนนะครับ ส่งเป็น Facebook ก็ได้ ได้หมดนะฮะ ได้หลายช่องทาง อ่ะ อันนี้ลองไปดูที่ของฉัน อันนี้ก็คือเป็น Account เรา Account เรานะครับ นี่ Account เรานี่ก็จะเห็นว่าตอนนี้เขาบอกว่าเรามี balance อยู่เท่านี้แหละ นะฮะ แล้วก็ของแอดเนี่ยลงทุนไปทดลองลงทุนไป 13 เพราะว่าโดน FaucetPay หักค่าธรรมเนียมไป 2 ใช่ไหมฮะ ก็เหลือเข้ามาลงทุนกับเว็บเนี้ย 13 TRX ลองดู นะถอนไปทั้งหมด15ก็ถือเป็นการลงทุนเรา15นะครับถือเป็นการลงทุนที่15 TRX ก็30กว่าบาทนิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะลองดูจะได้รู้นะครับแอดไม่เคยเลยนี่เพิ่งเป็นการลงทุนครั้งแรกที่แอดลองนะครับครั้งแรกเลยจริงๆ ปกติแอดจะเลี่ยงเลยไอ้เรื่องการลงทุนเนี่ยไม่เอา นะแต่ที่เห็นตอนช่วงนี้มันมาเยอะไอ้เว็บประเภทนี้เยอะครับ ก็เลยลองดูมั่งสิมันไม่เยอะเท่าไหร่5 TRX แต่บังเอิญ FaucetPay มัน จะต้องล็อกก็เลยแล้ว15ก็15แต่ถ้าเอาโอนมาจากที่อื่นจากพวกBinance หรืออะไรพวกนี้ฮะจะแค่5 TRX ก็มาได้แล้ว แล้วก็โอนมา6อย่างเงี้ยครับอ่ะดูนะครับ อันนี้คือเงินฝากของเรา นะฮะแต่ข้างล่างก็จะดูมีทีมมีอะไรได้เหมือนกันเนี่ยฮะ นะก็จะดูตรงนี้ได้เหมือนกันเนี่ย นะแล้วก็ ดูที่การถอน เนี่ยการถอนแตะเข้าไปเลย เนี่ยการถอน นี่ ขีดจำกัดการถอน ถอนรายได้ 24 ชั่วโมง ยอดเงินในบัญชีพื้นฐาน นะครับ ก็เราก็บัญชีพื้นฐานก็คือบัญชีของเราเองเนี่ยนะครับ เนี่ย ถอนได้ 1.04 1.04 นะครับ ก็ ลองถอนกันดูนะครับ บัญชีพื้นฐาน โควต้าเราถอนเท่าไหร่ แต่แล้วตรงนี้มันจะไปเป็น00ก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าแอดลงทุนมา10เข้ามา13เนี่ยถอนเนี่ยเงินเข้า Binance ไป3วัน วันละ 1.04 เพิ่งได้ไป 3.12 นะฮะเงินมันเข้าไป 3.12 แล้วหลังจากวันนั้นมาวันที่4มาถึงวันนี้วันที่4มาถึงวันที่6ก็ยังไม่เข้าเลยก็เราว่าอาจจะเป็นก็เราเดาว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเครือข่ายของ TRX เนี่ยมันอะไรล่ะ มันหนาแน่นนะฮะ รถมันหนาแน่น มันอาจจะติดไฟแดงก็ได้แล้วก็ลองดูนะครับ หรือถ้ามันบอกว่าไม่ให้ถอนแล้วเนี่ยให้ถอนแค่3วันก็เป็นอันว่าเว็บนี้ เรามาลงทุนปั๊บเราขาดทุนแน่ๆเห็นอันนี้ลองดูนะครับลองดูให้ถอน 1.04 นะครับ 1.04 แล้วก็กระเป๋าที่เราจะไปให้เข้านั้นอันไหนอันนี้ให้เข้า ที่แรกเข้า Binance มันเข้าไปแค่3วันวันที่4 5 6ไม่เข้าก็เลยโยกไปเข้าที่ สตางค์โปรโยกไปสตางค์โปรก็ยังไม่เข้าเลยฮะที่สตางค์โปรลองดูนะครับเว็บนี้อาจจะเบี้ยวเราอาจจะขาดทุนนะเนี่ยต้องลองดูส่วนรหัสนี้ก็เป็น รหัสที่เรา ใช้ สมัครเข้ามานะครับ โอเคเดี๋ยวใส่รหัสแป๊บนะครับโอเคครับใส่รหัสเรียบร้อยแล้ว ถอนกันเลยนะครับยืนยันเลยแต่ยืนยันปั๊บ เขาก็บอกว่า ส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ขึ้นตรงนี้นะครับเนี่ยขึ้นตรงนี้ว่าส่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะฮะแล้วก็ตัวเลขตรงนี้ก็หายไป นะวันนี้ถอนไม่ได้หมดแล้วนะครับโควต้าเรามีถอนได้วันเดียววันละครั้งเดียวนะถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ค่าธรรมเนียมไม่เสียนะครับค่าธรรมเนียมไม่เสีย ก็ ถอนได้ตลอด24ชั่วโมงยอดเงินในบัญชีขั้นพื้นฐาน แต่แปลกๆว่าทำไมยอดเงินตรงนี้มันเป็นศูนย์ นะฮะ ยอดเงินในบัญชีมันเป็นศูนย์ น่าสงสัยเหมือนกันนะครับ น่าสงสัยก็ลองดูสักระยะหนึ่งครับ ถ้า ครบ1เดือนแล้วเนี่ยมันเงินไม่ไปเลยนะไปแค่3วันนะแสดงว่า ลงทุนไม่ได้ลงทุนแล้วขาดทุนเห็นถอนมา15เข้าไป3ก็ขาดทุนไป12เห็นนะฮะเดี๋ยวลองดูครับว่ามันจะ เบี้ยวเราจริงไหมมันจะหลอกเราจริงไหม นี่นะครับอย่างเงินฝาก13เนี่ย ให้ถอนได้แค่3วันแล้วก็เจ๊งกันเลย เจ๊งแน่ๆเห็นอันนี้เราไปดูครับว่าบันทึกการเงินเนี่ยนะบันทึกการเงิน แตะเข้าไปเลยครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับเขาจะมีบอกว่าเวลาถอนวันที่เท่าไหร่เวลาอะไร นะถอนไปเท่าไหร่นี่ครับ นี่ฮะถอนไปกี่วันแล้วก็จะมีหมอกหมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็คือยอดรับ ไอ้ ดอกเบี้ยเงินฝากของเราที่เราได้เราก็ไปรับ เสร็จแล้วเราก็มาถอน ต้องรับก่อนนะครับทุกครั้งถ้าไม่รับก่อนแล้วมันถอนไม่ได้ต้องไปรับก่อนแล้วก็ไปถอน นะก็ นี่ครับ เนี่ยไล่ เนี่ย ตั้งแต่แอดเริ่มสมัครมาลองดูให้36,000ครับตัวเลขนี้ครับ เขาให้ทุนเรา36,000เป็นpocket money แล้วไอ้เงิน36,000เนี่ยเขาก็เอาเข้าไปฝาก ให้เราได้ดอกเบี้ยวันแรกก็ได้ 1,800นะฮะ วันที่สองวันแรกได้ 1,800แต่ยังถอนไม่ได้วันที่สองได้ 1,890นะฮะ 1,890แล้วก็ วันต่อไปได้ อะไรเอ่ยอ๋อพออันนี้แอดฝากเข้าไปนี่ครับ แอดฝากเข้าไป13 TRX นี่ครับ13 TRX แล้วหลังจากฝากแล้วก็จะถอนได้ในครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3นะครับ ครั้งที่3แล้ว ครั้งที่4 5 6 7 8โอ้หลายวันแล้วนี่ ครั้งนี้ถอนเป็นครั้งที่9แล้วครับถอนไป9วันแต่เงินเข้าไปเน้นแค่3วัน อีก6วันเนี่ย อีก6วันเนี่ย6เหรียญกว่าเนี่ย7เหรียญเนี่ย ยังไม่เข้าเลยนะครับยังไม่เข้าเลยเพราะฉะนั้นแอดจะลองดูว่า เว็บไซต์เนี้ย จะโกงเราไหมจะโกงเราไหมไม่ใช่โกงกันหลอกนะฮะหลอกแหมบอกว่าให้เรา ส่งเงินไปเท่าไหร่ก็ได้ แล้วจะมีสิทธิ์ถอน เนี่ยตามหน้าโฆษณาชวนเชื่อนี่เลยนี่ ถอนได้ประมาณนี้เลย 8% นี่เลยนะฮะแล้วนี้ถ้าลงไปเยอะๆทำไงอ่ะ เงินเข้าแค่3วันถ้าลงไปเยอะๆก็เจ๊งสิ นะฮะเพราะฉะนั้นใครไม่มั่นใจอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งรอดูแอดก่อนก็ได้ เดี๋ยวแอดจะเป็นคนเช็คให้ก่อนว่า ไอ้ที่เงินมันยังไม่เข้าเนี่ยเป็นเพราะว่าเครือข่ายมันหนาแน่น นะฮะรถมันติดกันอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะหรือถ้าเดือนหนึ่งแล้วเงินยังไม่เข้าเลยเข้าแค่3วันก็แสดงว่าเว็บนี้เบี้ยวแน่แอดก็จะมาทำคลิป ให้คุณผู้ชมเพื่อนๆดูอีกทีว่าไอ้แอปพวกประเภทพวกนี้ เสี่ยงครับเสี่ยง นะเสี่ยงว่ามันจะมีการเบี้ยวเราแบบนี้ โกงเราดื้อๆเห็นๆเนี่ยนะครับ ก็โอเคครับ อันนี้คือมาทดลองกันดูครับทดลองดูให้ ก็ยังไงก็เดี๋ยวรอดูอัปเดตต่อไปนะครับว่าเงินที่เหลือเนี่ยจะเข้าไหมหรือจะหายไปงวดหายไปเลยก็รอดู EP ต่อไปใน EP 2 นะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ crypto currency สกุลต่างๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ